พักผ่อนเศร้าเมื่อย ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะหัวหน้าเนาะ กำลังเดิน ทางกลับ เพราะว่า มันถึงเวลาเลิกงานแล้ว โอ้ย หักแทะยังไม่ลม เขามาเจอทีมงานหาปลา มาหาปลากินน้ำหวยน้ำหอง หลังจาก เพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็สิพากันไปเอาฟืนเนาะ เห็นบ่ ฟืน เอาฟืนไป ดังไฟกินข้าวเที่ยง สิดังกินอยู่นี่เลย นะครับเอาฟืน กะโอ้มีเยอะแยะเลยเนาะแถวนี้ มีหลาย ฟืนก็เอาไม้อันนี้แหละเขาเอิ้นไม้เหี้ยเนาะ ฟืนก็เอาฟืนไม้เหี้ยแหละมีหลาย บ่ต้องไปไกลอยู่นี่เลยอยู่ข้างน้องนี่ ก่อไฟพอได้เฮ็ดกับข้าวกิน บรรยากาศแบบ บ้านๆเนาะอยู่กลางป่ากลางเขาอยู่เขตภูดอย กินข้าวเที่ยงก่อไฟกินข้าวเที่ยง หลังจากเพิ่น ทางไฮแล้ว บรรยากาศแบบบ้านๆเลยอากาศดีมากเลย นี่นั่งกินข้าวอยู่ริมน้ำน้ำไหลผ่าน น้ำก็ใสน้ำก็กินได้สบายเลยน้ำนี่ ใสสะอาดมากกินได้แบบสบายใจเลย กินข้าวปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังก่อไฟ กินข้าวปลา
ควันนะ
เขาสิล้ามไปแห้ง บังเอิญว่าเคยล้วงพระบางนี่เนาะ
อืม <laughs> มาแต่หลวงพระบาง
นั่งจะล้วงพระบาง นี่ครับสิล้ามปลาแห้งครับลองเบิ่งเอาน้ำใส่นิดนึงเนาะ
ได้
เด็กแซ่บคือกันเลยแห้งสีหอมเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่
ล้ามปลาแห้ง
เอากินสูตรผู้ไทย
นี่สูตรผู้ไทยเนาะ
แม่น
แล้วเฮาก็สิย่างปลาเค็มน้ำเนาะ
เออ
เฮาบ่มีใบตองกล้วยเฮาก็ต้องเอาอันนี้แล้วล้ามหลดเนาะ
เออแม่น
ผ่าเครื่องแล้วก็ว่างใส่ไฟหลดเนาะ
อืมก็ได้อยู่ดอกใบตองกล้วยให้เขาไปเอาอยู่ทาง
ได้บรรยากาศเนาะมันนะ กินข้าวเที่ยง หลามปลาแห้ง ได้บรรยากาศครับ แบบนี้เนาะมากินข้าวปลากับแซ่บแบบนี้เนาะ บรรยากาศครับผมเพิ่นนั่งพักผ่อนอยู่ทั้งคน เขามาเจอทีมงานหาปลา มาหาปลากินน้ำหวยน้ำหอง เด็กหน่อยหาปลา ซื้อสวิงซื้อหยังไปสอนไปหาแนวกินซอยแม่เนาะเด็กหน่อย ได้บรรยากาศแห้งครับทุกคนครับ
กินแห้ง
กำลังเฮ็ดกับข้าวครับทุกคนครับ ต้มไก่สั่ว กินข้าวเที่ยงหลังจากเพิ่น ทางปลาแล้วเนาะ ทางไห้ แต่บ่ทันแล้วดอกเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นไปทางใหม่พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำซะก่อน
แบบนี้กินเลยบ่
ฮะ แล้วก็สิมีย่างปลาเค็มนำ ย่างปลาเค็ม ก็ให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิเอามาย่าง บรรยากาศอยู่ในกลางป่ากลางดงกลางภูเขา เพิ่นครับหลาม กำลังสิแล้วแล้วกำลังจัดการแล้ว หลามเนื้อ กับปลาแห้งใส่ผักทุกอย่างที่หาได้ในนี้ ต้มไก่ บรรยากาศ เขตผู้ดอยก็ว่าได้ นี่เขาเอิ้นเขตผู้ดอยอยู่แล้วเนาะละไม่
เขตผู้ดอย
เขตผู้ดอยเนาะ
เขตนักสู้
เขตนักสู้ เขตนักสู้ป่า
เออ
สู้อีหลีต้องยกนิ้วให้2 นิ้ว3นิ้วเลย
แม่
สุดยอด
สู้ด้วยแรง
นี่ ลามปลาแห้งใส่เนื้อแล้วก็ใส่ผักร่วมมิตรเลย ผักที่อยู่ในเก็บเอาในป่าในดงนี่เนาะ นี่ผักนี่น้ำดอกแคมบ่นี่
แม่น
นี่เก็บดอกแคมใส่น้ำได้นี่เขาบ่เคยกินได้นี่แต่เราเก็บใส่น้ำนี่นี่ เก็บดอกแคมใส่น้ำเลยใส่ในบังบังลามน่ะกิน นี่บ่นี่ บังลามปลาแห้งใส่เนื้อใส่ผักทุกอย่างเลย โอ้บรรยากาศนี่แหละครับ กินข้าวกินน้ำกลางป่ากลางดงเนาะ
น้ำตาล
เฮ้ยกำลังสิกินข้าวเที่ยงกำลังเฮ็ดกับข้าวแล้ว ทุกคน ทางผุนผ้าหนึ่งเนาะ ทางผุนผ้าหนึ่ง อยู่นี่อีกผ้าหนึ่ง พักผ่อนเศร้าเมื่อย ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะหัวหน้าเนาะ กำลังนำพากันนั่งเศร้าเมื่อย โอ้ยแค่นี้แต่อากาศบ่ค่อยร้อน มาเบิ่งเพิ่นทางป่าเนาะ ทางป่าเขตภูดอย เบิ่งครับเพื่อสิได้กินข้าวเนาะทางไห้นะ ซัมมาลบก็ว่าได้เพื่อสิได้กิน โอ้ย ต้องทางแบบนี้ทุกปีซัมมาลบเนาะละไม่เนาะ นี่ไงพุ่นนะ นางกับทองสุก ทีมงานมาลบ <laughs> มาลบกับไม้มาลบกับปลา พุ่นทั้งพุ่นจึบจึบ ทุกคนนี่เก่งมากเลยทุกคนนี่ ทุกคนนี่ รู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็ เฮ็ดได้ทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ ทุกคนนี่สุดยอดมากเลยแบบนี้ สุดยอดเลยครับเก่งอีหลีมีแต่คนเก่งๆ ตัดไม้นี่ บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายนี่เฮ็ดงานนี่ซ้ำกันเลยขยันสุดๆเลย บรรยากาศ กำลังเดิน ทางกลับ เพราะว่า มันถึงเวลาเลิกงานแล้ว โอ้ย หักแทะยังไม่ล่ม เดินทางกลับเพื่อนๆแบบนี้แหละ โอ้ย ชีวิตชีวา ของเขตภูดอย
ตาลูกบ้านที่เขามาเอาแจกถูกไปใจ
เห็นว่านะครับ ทีนี้เห็นวิวภูเขาเลยอันนั้นไม้วิกเนาะ
ตาเราจะไม่เจ้าอะไรหมอหน่อย
แม่นบ่
เจ๊ตาอะไร
อันนั้นเป็นเขตไม้วิกเบิดแม่นบ่
อืม
โอ้เขตไม้วิกเบิดนะครับยางลงลำบากนิดนึงเนาะ เดินทางกลับแล้วครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ พากันมาแต่ตัดยังเกาะเขาเอิ้น ทางไฮ มาแต่ทางไฮกันแล้วก็นั่งเล่น อยู่แคมน้ำทางกลับบ้าน ก็สิมีนี่ มีพัก บอล เนาะ มีบอลขางทางเลย บอลนี่ครับเพิ่นจะเอาไปต้มกินก่อน นั่นวะสุดยอดเลย บรรยากาศทางไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะนี่ บ่แม่นว่า ทางไปให้ไปหน้าได้ทาง หมู่บ้านไปหาหมู่บ้านนั่นนี่ครับบรรยากาศดีหลาย บรรยากาศดีมากเลย เห็นบ่ ฮู้ยพอดีแดดออกพอดี แดดออกซองกล่องพอดีมันวิดปลายใหม่กำลังสิวิดปลายใหม่เนาะ เห็นบ่